สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.6 ที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาอธิบายเรื่องพยางค์และคำค่ะ ให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ พยางค์ก็คือเสียงที่เปล่งออกมา จะมีความหมายก็ได้ หรือไม่มีก็ได้ อย่างเช่นครูเปล่งเสียงว่า หือ หือ เปล่งเสียงมากี่ครั้งหนึ่งครั้ง เรานับเป็นกี่พยางค์หนึ่งพยางค์แล้วมีความหมายไหมไม่มีความหมายนี่เราก็ยังนับแล้วนะว่าเป็นหนึ่งพยางค์ อย่างเช่นเปล่งเสียงว่ากระทะ กระทะครูเปล่งเสียงมากี่ครั้งเลยกระทะสองครั้งก็นับเป็นกี่พยางค์คะสองพยางค์แล้วมีความหมายไหมมีความหมายเห็นไหมพยางค์ก็คือเสียงที่เราเปล่งออกมาจะมีความหมายก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะคะ มาต่อกันที่คำเรื่องคำนะคะคำจะแตกต่างกับพยางค์ตรงที่เสียงที่เปล่งออกมาจะนับเป็นคำได้ต้องมีความหมายซึ่งคำนะคะอาจจะมีหนึ่งพยางค์ก็ได้หรือหลายหลายพยางค์ก็ได้ อย่างเช่นงู งู ครูเปล่งเสียงออกมากี่ครั้งคะงูหนึ่งครั้งเราจันถ้าเป็นพยางค์เรานับกี่พยางค์หนึ่งพยางค์แล้วคำว่างูมีความหมายไหมคะมีก็คือเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งใช่ไหม งูมีความหมายก็หนึ่งคำหนึ่งพยางค์นะคะ คำว่านาฬิกานาฬิกาครูเปล่งเสียงออกมากี่ครั้งนาฬิกาสามครั้งถ้าเป็นพยางค์นับกี่พยางค์คะสามพยางค์แต่นาฬิกามีความหมาย เป็นหนึ่งคำก็คือแบบนี้เห็นไหมใช้มองเวลานาฬิกาก็เลยสามพยางค์หนึ่งคำ ตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งคืองูกินหางงูกินหาง มีกี่พยางค์คะครูเปล่งเสียงมากี่ครั้งงูกินหางสามครั้งก็สามพยางค์นะคะแต่มีกี่คำเอ่ยคำว่างูมีความหมายไหมมีนับเป็นหนึ่งคำกินมีความหมายไหมคะกินก็มีความหมายกินข้าวทานอาหารก็เป็นสองคำแล้วเนาะคำว่าหางหางมีความหมายไหมหางก็มีความหมายก็เลยเป็นสามคำงูกินหางก็เลยเป็นสามคำสามพยางค์นั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอะไรก็ทักครูมาในแชทกลุ่มได้นะคะเดี๋ยวจะไปอธิบายอย่างละเอียดอีกทีนะคะสวัสดีค่ะ